ในช่วงฤดูหนาว หลังจากที่การแข่งขันประลองวิชาจบลง เพื่อนๆในโรงเรียนก็ต่างพากันหวาดกลัวยูมิเอล่ามากขึ้น มีเพียงแพทริกคนเดียวที่ยังเข้ามาคุยกับยูมิเอล่าตามปกติ ยูมิเอล่าก็คิดเป็นแบบนี้มันก็สงบสุขดีนะ แต่แล้วในตอนนั้นเอสวินก็เข้ามากล่าวหายูมิเอล่าว่าเธอเป็นคนไปกลั่นแกล้งและเอาของใช้ของอาริเชียไปทิ้งใช่ไหม ยูมิเอล่าก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำ แต่ถึงอย่างนั้นเอ็ดวินก็ยังไม่เชื่อ แพทริกก็บอกการมากล่าวหาคนอื่นโดยไม่มีหลักฐานมันนั้นไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เอ็ดวินที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกยังมีผู้ต้องสงสัยคนอื่นอยู่อีก เดี๋ยวฉันจะลองไปถามดูก่อนก็แล้วกัน ยูมิเอล่าก็คิด ถ้าหากเป็นเนื้อเรื่องในเกม คนที่แกล้งอาริเชียก็คือยูมิเอล่า แต่เธอนั้นไม่ได้ทำ มันนั้นจะต้องเป็นฝีมือของคนอื่นอย่างแน่นอน เพราะยังมีอีกหลายคนที่เกลียดอาริเชีย เนื่องจากเธอเป็นแค่สามัญชน แต่ดันไปสนิทกับเจ้าชาย ยูมิเอล่าก็คิด ถ้าหากอาริเชียถูกกลั่นแกล้งมากขึ้น จนทำให้เธอหนีไปแล้วก็ มันนั้นอาจจะส่งผลต่อการเพิ่มเลเวล ยูมิเอล่าที่คิดได้แบบนั้นก็เลยตั้งใจที่จะไปสืบดู ว่าใครเป็นคนกลั่นแกล้งอาริเชีย ในตอนเย็น ยูมิเอล่าก็ได้ไปแอบอยู่ที่ห้องเรียน ผ่านไปไม่นานก็มีสาวผมน้ำเงินคนหนึ่งเดินเข้ามา และพยายามที่จะขโมยหนังสือของอาริเชีย ยูมิเอล่าที่เห็นแบบนั้นก็ถามกำลังทำอะไรอยู่หรอคะ สาวผมน้ำเงินที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ และพยายามแก้ตัว แต่พอเธอหันมาเห็นยูมิเอล่า เธอก็ได้กรีดร้องขึ้นมาทันทีพร้อมกับที่บอก อย่าฆ่าฉันเลยนะ ที่ฉันทำไปก็เพราะเป็นคำสั่งของเอเลนอร่า ยูมิเอล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ยูมิเอล่าก็เลยมาบอกกับเอเลนอร่าว่าเพื่อนของเธอไปกลั่นแกล้งอาริเชีย ถ้าหากเจ้าชายรู้ เจ้าชายคงคิดว่าเอเลนอร่าเป็นคนสั่งแน่นอน เพราะงั้นอย่าลงโทษเธอคนนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับให้ เอเลนอร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ลุกลี้ลุกลน ถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้ เจ้าชายกับอาริเชียก็จะยิ่งสนิทกันมากขึ้น ยูมิเอล่าก็บอกยังไงสามัญชนก็แต่งงานกับเชื้อพระวงศ์ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นอย่าไปยุ่งกับอาริเชียเลยจะดีกว่า ซึ่งที่จริงแล้วหากอาริเชียสามารถจัดการกับจอมมารได้ เธอก็จะได้แต่งงานกับเจ้าชาย แต่ยูมิเอล่าก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเอเลนอร่า เอเลนอร่าก็ถามทำไมถึงได้มาบอกเรื่องนี้กับเธอ ยูมิเอล่าก็บอก เธอก็แค่อยากจะให้เอเลนอร่ากับเจ้าชายนั้นมีความสุข จากนั้นปัญหาเรื่องการกลั่นแกล้งก็จบลงเพียงเท่านี้ ยูมิเอล่าก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับแพทริกฟัง แพทริกก็บอกหายากเลยนะ ถ้าหากเป็นปกติยูมิเอล่าคงจะเปิดโปงคนร้ายไปแล้ว แต่เธอกลับคลี่คลายปัญหาได้อย่างราบรื่น ยูมิเอล่าก็บอกสาวผมน้ำเงินที่มาแกล้งอาริเชียก็เหมือนกับเธอ แพทริกที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัย ยูมิเอล่าก็บอก สมมุติว่าเธอปกปิดพลังแห่งความมืดและไม่ได้อัพเลเวล ตัวของเธอที่ไม่ได้เจอกับพ่อแม่ และไม่ได้สนิทกับขุนนางคนอื่นๆ เธอก็คงจะต้องพยายามเข้ากลุ่มของเอเลนอร่า และไม่ว่าจะถูกสั่งให้ทำอะไร เธอก็ต้องทำ พอความแตกขึ้นมาก็จะถูกเอเลนอร่าเขี่ยทิ้ง ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเธอ จนทำให้เธอเกลียดชังพ่อกับแม่ เกลียดชังเอเลนอร่าและอาริเชีย พอเธอถูกความเกลียดชังเข้าครอบงำเธอก็จะพยายามเพิ่มเลเวลเพื่อที่จะแก้แค้นแต่เวทแห่งความมืดนั้นก็แพ้ทางเวทแห่งแสงสุดท้ายแล้วเธอก็คงจะถูกอาริเชียฆ่าในที่สุดแพทริกที่ได้ฟังแบบนั้นก็บอกเธอเกลียดโลกใบนี้อย่างนั้นเหรอถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะแต่ยูมิเอล่าก็บอกไม่ต้องเป็นห่วงแค่มีคนพูดคุยกับเธอได้แบบนี้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วหลายวันผ่านไปหลังจากที่ยูมิเอล่าจัดการกับปัญหากลั่นแกล้งได้แล้วเอเลนอร่าก็มักจะเข้ามาหาพูดคุยและชวนยูมิเอล่าไปดื่มชาเป็นประจำซึ่งในวันนี้เอเลนอร่าก็ได้ชวนยูมิเอล่าไปดื่มชาด้วยกันแต่ยูมิเอล่าก็พยายามจะปฏิเสธเพราะเอเลนอร่าเป็นลูกสาวของหัวหน้าฝ่ายต่อต้านถ้าหากพวกเธอได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆมันนั้นจะดูไม่ดีแต่เอเลนอร่าก็คอยติดตามยูมิเอล่าไปทุกที่ยูมิเอล่าที่ทนไม่ไหวก็ได้บอกกับเอเลนอร่าว่าเลิกชวนเธอไปดื่มชาสักทีเถอะถ้าหากมาสนิทกับเธอมากๆอาจจะถูกเจ้าชายเกลียดเอาก็ได้นะเอเลนอร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกแบบนั้นก็แย่สิงั้นฉันขอปรึกษาหน่อยนะจนสุดท้ายยูมิเอล่าก็ต้องยอมไปดื่มชากับเอเลนอร่าซึ่งวันนี้เอเลนอร่าก็ได้ทำขนมให้กับยูมิเอล่าได้ลองชิมดูยูมิเอล่าก็เลยตั้งใจที่จะทำให้เอเลนอร่าเกลียดเธอโดยการบอกว่าขนมนั้นรสชาติแย่มากๆแต่แล้วเอเลนอร่ากลับยิ้มพร้อมกับที่บอกนั่นสินะขอบคุณที่พูดตรงๆเพราะถ้าหากเป็นเพื่อนคนอื่นๆก็มักจะบอกว่าอร่อยเพื่อเอาใจเธอทั้งๆที่มันไม่อร่อยเลยสักนิดซึ่งสาเหตุที่เอเลนอร่าฝึกทำขนมก็เพราะเธอได้ยินข่าวมาว่าอาริเชียทำขนมให้กับเจ้าชายเธอก็เลยอยากจะทำขนมให้กับเจ้าชายบ้างยูมิเอล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกคนอย่างเธอคงจะทำไม่ไหวหรอกแต่ถึงจะถูกพูดใส่แบบนั้นเอเลนอร่าก็ยังคงยิ้มเพราะเพื่อนคนอื่นๆมักจะพูดเอาใจเธอมีเพียงแค่ยูมิเอล่าคนเดียวที่กล้าพูดกับเธอตรงๆซึ่งไม่ว่ายูมิเอล่าจะพยายามพูดให้เอเลนอร่าเกลียดเธอแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วก็ยิ่งทำให้เอเลนอร่าชอบเธอมากขึ้นไปกว่าเดิมพอยูมิเอล่าได้พูดคุยกับเอเลนอร่ามากขึ้นเธอก็ได้รู้ว่าเอเลนอร่านั้นเป็นเด็กดีเพียงแค่เธอนั้นค่อนข้างหัวอ่อนคนแบบนี้จะถูกชักใยได้ง่ายและเรื่องที่เธอบอกให้เพื่อนไปแกล้งอาริเชียเธอก็ทำไปเพราะเพื่อนๆคนอื่นๆบอกว่านี่คือสิ่งที่ควรทำยูมิเอล่าก็ได้เตือนเอเลนอร่าว่าอย่าเชื่อใจเพื่อนๆให้มากนักเอเลนอร่าก็บอกไม่ต้องห่วงเพราะยูมิเอล่าก็เป็นเพื่อนกับเธอด้วยหลายวันผ่านไปในขณะที่ยูมิเอล่ากำลังคุยกับแพทริกอยู่นั้นแพทริกก็ได้ถามเธอจะเข้าร่วมปาร์ตี้ส่งท้ายปีการศึกษาไหมยูมิเอล่าก็บอกว่าเธอไม่สนใจแต่พอเธอมาคิดดูดีๆในเนื้อเรื่องของเกมอีเวนต์งานปาร์ตี้จะเป็นอีเวนต์ที่สำคัญที่จะยืนยันค่าความชอบของตัวละครที่จะต้องจีบยูมิเอล่าก็เลยอยากจะไปดูว่าอาริเชียนั้นจะเลือก route ของเจ้าชายใช่ไหมในระหว่างที่เดินอยู่ยูมิเอล่าก็ได้เจอกับเอเลนอร่าเอเลนอร่าก็ได้ชวนยูมิเอล่าไปเลือกชุดสำหรับไปงานเลี้ยงยูมิเอล่าก็บอกไม่จำเป็นต้องใส่ชุดสวยๆก็ได้มั้งยังไงซะก็ไม่มีคนเต้นรำกับเธออยู่แล้วเอเลนอร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกแล้วคุณแพทริกล่ะยูมิเอล่าก็บอกแพทริกไม่ได้เกี่ยวด้วยซะหน่อยยูมิเอล่าที่ถูกเอเลนอร่าคะยั้นคะยอก็เลยยอมไปลองชุดที่ห้องของเอเลนอร่าในระหว่างที่เลือกชุดกันอยู่นั้นลิต้าก็ได้เอาชุดที่ราชินีมอบให้กับยูมิเอล่ามาให้หลายวันผ่านไปในวันงานปาร์ตี้ยูมิเอล่ากับเอเลนอร่าก็ได้เดินเข้ามาในงานด้วยกันทุกคนในงานก็ต่างพากันตกตะลึงในความงดงามของทั้งสองคนทางด้านแพทริกพอได้เห็นยูมิเอล่าใส่ชุดเดรสก็ตกอยู่ในภวังค์ทันที เอเลนอร่าที่เห็นแบบนั้นก็ขอตัวไปหาเพื่อนๆก่อน เพื่อที่จะให้ยูมิเอล่าได้อยู่กับแพทริก ทางด้านอาริเชียเธอก็ได้พาเอ็ดวินออกมาดูดาวที่นอกระเบียง ยูมิเอล่าที่เห็นแบบนั้นก็ยืนยันได้แล้วว่าอาริเชียนั้นเลือกรูทของเจ้าชาย ยูมิเอล่าที่รู้แบบนั้นก็คิดจะกลับทันที แต่ในตอนนั้นแพทริกก็ได้มาจับมือเธอไว้พร้อมกับที่บอกช่วยเต้นรำกับผมสักเพลงได้ไหม ยูมิเอล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลง จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เต้นรำด้วยกัน ในระหว่างที่เต้นทุกคนในงานก็ต่างพากันจ้องมองมาที่ทั้งคู่ ยูมิเอล่าที่เห็นแบบนั้นก็คิด ทุกคนคงจะคิดว่าชุดสีแดงของเธอนั้นถูกย้อมไปด้วยเลือดสินะ แต่แพทริกก็ได้บอกไม่หรอก ที่ทุกคนมองเพราะเธอนั้นงดงามยังไงล่ะ ยูมิเอล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็เขินหน้าแดง และในตอนที่แพทริกกำลังจะบอกความรู้สึกกับยูมิเอล่า ในตอนนั้นเพลงก็ได้จบลงพอดี ยูมิเอล่าก็เลยรีบดึงมือออกทันที แพทริกที่เห็นแบบนั้นก็ทำหน้าเศร้า ยูมิเอล่าที่เห็นแพทริกทำหน้าเศร้าก็เลยขอเต้นด้วยอีกหนึ่งเพลง ในตอนนั้นก็มีลูกของขุนนางคนหนึ่งมาขอเต้นรำกับยูมิเอล่า ซึ่งยูมิเอล่านั้นก็ไม่คิดที่จะเต้นรำกับคนอื่นนอกจากแพทริก ยูมิเอล่าก็เลยบอกกับลูกขุนนางคนนั้นไปว่าสเปคของฉันคือฉันชอบคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเอง ลูกขุนนางที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีไปทันที ทางด้านแพทริกพอได้ยินว่ายูมิเอล่าชอบคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองก็ถึงกับหน้าซีด
強い人のタイプ。
大丈夫？
うん。